เมื่อสองความยิ่งใหญ่ของตลาดกุ้ง ตลาดทะเล และตลาดผลไม้มาบรรจบกัน จึงเกิดเป็นตลาดกุ้ง ตลาดทะเลสัญจรมหาชัยปะทะตลาดทุเรียนจันทบุรี บุกยะโสธรณลานจอดรถโลตัสยะโสธรกว่า 5 วัน งานเริ่มวันพุธที่ 8 ถึงวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคมนี้ จัดหนักจัดเต็มด้วยอาหารทะเลหลากหลายชนิด ขนมาแบบจุใจ เหมือนยกทะเลมาไว้ให้คุณ และผลไม้หลากหลายสายพันธุ์ตามหน้าฤดูกาลพร้อมทั้งทุเรียนเนื้อแน่นๆ พูใหญ่ๆ จากจันทบุรี กุ้งก้ามกรามราคาพิเศษ คัดสรรอย่างดี เนื้อแน่นๆ ไซส์ใหญ่ๆ จากบางเลนกำแพงแสนนครปฐมมาในราคาปากบ่อเพียง 299 บาทเท่านั้น และภายในงานยังมีหมึกและหอยหลากหลายชนิด หลากหลายสายพันธุ์ ส่งตรงจากมหาชัย อาทิเช่นหมึกสายหมึกศอกหมึกลอกหมึกกระดองหมึกกระตอยเป็นต้นปูม้าเป็นๆปลากระพงสดๆส่งตรงจากแหล่งมีครบจบในที่เดียวไม่ต้องไปถึงทะเลเราก็ยกทะเลมาถึงคุณไม่มาไม่ได้แล้วกับงานดีๆแบบนี้สินค้าถูกคุณภาพดีตรงปกปลอดภัยไว้ใจเราตลาดกุ้งตลาดทะเลสัญจรมหาชัยและตลาดทุเรียนสายฟ้าจันทบุรี